เราอ่อนกันลุยนี่ กินดีๆ ทุกหมอ ควัดกันดีๆ ตะลุง น้ำมันเปรี้ยวไหม มันยังแม่งลงนี่ ได้น้ำพร้าววันนี้ถึงแม่ว่าเดี๋ยวมึงไปซื้อไอ้หน่วยแม่ อะไรวะแม่ อะไรที่เขาทอดๆ ซื้อมาให้แม่ แม่รู้สึกแม่อยากกินของทอด ซื้อไหนอะของทอด ปากซอย มึงเอาตังค์ไปซื้อของทอดไปลูกไป แม่นุ้ยกินไอติมสักอันกันนะ แขบไปแขบมานะ ที่หน้าปากซอยเขาขายเลยแม่แต่ของทอดนั้น ไม่เหนียวของทอดที่แม่อยากได้ ไอ้นี่ทอดเท่าไรก็ได้ แล้วแต่ใจศรัทธา ถึงแม่จะได้บุญ ใส่กี่บาทก็ได้ แล้วแต่ใจศรัทธา เขาว่าถึงจะได้บุญ ได้บุญมาก แม่ว่าอยากกินของทอด กล้วยทอด ไก่ทอด หมูทอด ถึงมึงเอาซองทอดฐินมา เออ แม่จะอิ่มบุญอิ่มกุศล ถึงใบร้อยของแม่เอาไปซื้อได้หมดแล้ว ได้หมดแล้วเด้ นี่ไปบ้านแล้ว งั้นกินน้ำพร้าวยาวๆ ไปตะ ถึงแม่เลยตังค์ทอนไม่เหลือ เจ้าเลย อุ้ย ไก่ตุกโมงนี่กู แต่ว่าอย่าของทอดเลยแม่ เอาไว้เลยอ่ะ